สวัสดีแฟนเพจแฟนช่องและลูกค้าทุกท่าน ทุกช่องทาง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รถบรรทุกดีๆ แหล่งรวม รถบรรทุกและเครื่องจักรกลหนัก มองหารถบรรทุกใช้งานอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ทุกครั้งนะครับ วันนี้พามาชมรถ 6 ล้อติดเครนขนาด 5 ตัน 6 ปลอกนะครับ ตัวรถ ISUZU FTR 240 แรงม้า จดทะเบียนปี 2554 นะครับ มาพร้อมเครนทาดาโน่นะครับ 5 ตัน 6 ปลอกนะครับ ZF 560S นะครับ และยังมีกระเช้าให้1ใบนะครับ กระบะคาโก้นะครับ ความยาว 6.7 เมตร สามารถแวะเข้าชมที่ร้านได้ทุกวันนะครับ พิกัดรถบรรทุกดีๆ พิมพ์ในแมปแล้วกดนำทางมาได้เลย ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ทิ้งไว้ให้บนหน้าจอแล้ว สายด่วน 097-789-3235 ID Line นะครับ ID มีแอดนำหน้าเพิ่มเพื่อนมา ขอรูปเพิ่มเติมได้ ขอพิกัดเพิ่มเติมได้นะครับ ขอรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมได้ ขอวิดีโอต้องการมุมไหนนะครับ สามารถทักเข้ามาได้นะครับ แจ้งสเปคกันแล้ว อยากจะรู้ค่าตัวใช่ไหมครับสำหรับค่าตัวคันนี้นะครับ1,100,000 บาทเท่านั้นตามสภาพนะครับ อยากให้เก็บงานเพิ่มเติม สามารถแวะเข้ามาพูดคุยได้ สำหรับรถเครนนะครับ ตอนนี้มีหลายคันให้เลือกนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาใน Line แอดได้ หรือจะมาชมคันจริงที่ร้านได้ทุกวันนะครับ ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดสามารถแวะเข้ามาได้เลย มีน้องๆพาชมและแจ้งรายละเอียด สำหรับลูกค้าที่ใช้เครนขนาดสูงๆนะครับ ที่สูงมากๆไม่ควรพลาดนะครับ 5 ตัน 6 ปลอกนะครับ ยังมีรถอีกหลายแบบนะครับ 6 ล้อ 10 ล้อ หัวลากนะครับ 6 ล้อ 10 ล้อ ทุกแบบทุกตัวถังนะครับ อยากได้ตัวถังแบบไหน สามารถแวะเข้ามาพูดคุยได้ อยากได้คอก อยากได้ตู้ 10 บาร์หรือพื้นเรียบ ทางร้านมีไฟแนนซ์พร้อมบริการนะครับ และมีฝากประกอบการด้วยสนใจยังไงนะครับ ทักถามได้ทุกช่องทาง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ